ถูกม้าพร้อมแล้วครับในขณะนี้ ม้าออกแล้ว ขณะนี้จิตแจ่มใสเป็นขณะนี้เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำจิตแจ่มใสเป็นตัวที่สอง เสี่ยโชเหนือที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า เสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดเสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำอยู่เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่ นายนายพิธีนายเป็นตัวที่สอง เพชรน้ำหนึ่งที่สาม มิตรพนมเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ที่โค้งป้าเจ็ดเสี่ยโชเหนือ เป็นตัวนำติดตามด้วยนายนายพิธีนาย ถัดไปเป็นทนายหนึ่ง ที่ไปหกศอกทางตรงเสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำอยู่ นายนายพิธีเนเป็นตัวที่สอง มิตรพนมเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามขณะนี้เสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำนายนายพิธีนายเป็นตัวที่สอง มิตรพนมที่สาม ในขณะนี้ มาออกแล้ว ขณะนี้จิตแจ่มใสเป็นขณะนี้เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวนำจิตแจ่มใสเป็นตัวที่สอง เสี่ยโชเหนือที่สาม ที่โค้งป้ายเก้า เสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำเพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายแปดเสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำอยู่เพชรน้ำหนึ่งเป็นตัวที่ นายนายพิธีนายเป็นตัวที่สอง เพชรน้ำหนึ่งที่สาม มิตรพนมเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สี่ ที่โค้งป้าเจ็ดเสี่ยโชเหนือ เป็นตัวนำติดตามด้วยนายนายพิธีนาย ถัดไปเป็นทนายหนึ่ง ที่ไปหกศอกทางตรงเสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำอยู่ นายนายพิธีเนเป็นตัวที่สอง มิตรพนมเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามขณะนี้เสี่ยโชเหนือเป็นตัวนำนายนายพิธีนายเป็นตัวที่สอง มิตรพนมที่สาม